Let's go. Let go ยืนแข่งทางซ้ายออกไปกำมาไว้ใส่เอวแรงแรงยืนแข่งทางขวาออกไปกำมาไว้ใส่เอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัวแล้วเราหมุนไปรอบตัวกำ,กำมาไว้ใส่เอวแรงแรงกำมาไว้ใส่เอวแรงแรงหันลอตาเงยกีกีกระปาตาเงี้ยกอดเจาะปีเงียหอนลอตาเงยกันเงยกระปาตาเงี้ยกอดเจาะปีเงย kita put your left arm make a waist and check your hip put your right and arm make a waist and check your hip and then we turn around and then we turn around make a waist and check your hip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 